เออเอ๊ะมีเรื่องนี้เหรอ อะไร แบงค์โตริมไปทำอะไรเมื่อวาน
อ๋อคุณแบงค์
ตั้งกระทู้ถามอะไร
คุณแบงค์ตั้งกระทู้ถาม
อ๋อเรื่องสายรถเมล์
เดี๋ยว
มีการปรับเลขให้ประชาชนสับสน
มันงงกันไปหมด
กรมการขนส่งเคยประชาพิจารณ์และประชาชนไม่เห็นด้วย ก็ถามรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยโชติใช่ไหม
ค่ะ
ในฐานะกำกับดูแลกรมการขนส่งทางบกว่าทราบหรือไม่มีการกำหนดหมายเลขสายรถเมล์ใหม่และมีการแก้ไขโดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการคมนาคม คือล่าสุดเนี่ย อันนี้มันก็มีส่วนนะนะ ไม่ต้องให้คุณสุพนัทบอกหรอก คือเขามีกรรมการปฏิรูประบบรถเมล์
ค่ะ
ของขอกรมการขนส่งทางบก
ค่ะ
ก็ประมาณว่าจะปฏิรูป ทีนี้ ไอ้เพิ่มสายใหม่ไม่ว่าหรอก
อืม
แต่ การไปเปลี่ยนสายเดิม โดยเปลี่ยนเลข คือรถเมล์วิวัฒนาการนะครับทุกผู้ชมไม่ได้แปลว่าสายนี้จะอยู่ยั้งตลอดกาล มันก็มีการปรับสั้นปรับยาวใช่ไหมแต่โครงสร้างมันยังอยู่ แต่ถ้าสายใหม่เบอร์ใหม่ว่าไปแต่ปรากฏว่าเส้นทางเดิม เบอร์ใหม่ แล้วทำให้มันดูเป็นรหัส ซึ่ง ใครก็รู้ไม่ต้องให้ใครพูดหรอกว่า จะทำไปหาอะไร ก็ในเมื่อ คือรหัสเหมือนกับให้พวกคุณเข้าใจกันเอง
แต่ประชาชนอาจจะงง
ประชาชนเขางง
งง
มีหนึ่งห้าสองขีด
แล้วก็ตอนหลังก็เอาขีดออก แล้วก็เป็นเลขอะไร
อันนั้นคุณสุริยะบอกเอา ขนส่งทางบกต้องการจะปฏิรูปสายรถเมล์ เอาคุณมีอยู่ก็ได้แต่มันมีขีดเยอะสับสน คุณเอาขีดออกแล้วให้วงเล็บสายเก่าเข้าไป ประชาชนจะไม่สับสน ข้อสั่งการคุณสุริยะก็คือสายรถเมล์ ก็จะมีสายใหม่ วงเล็บด้วยสายเก่า
อืม
น้องใบนึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
เป็นตัวอันใหม่ก็หนึ่งหนึ่งห้าเดิมหนึ่งขีดหนึ่งห้าเงี้ย เป็นหนึ่งหนึ่งห้าวงเล็บสองเก้านี่ผมสมมุตินะ สองเก้า เพื่อให้ประชาชนไม่สับสน
อืม
มันก็เป็นการแก้ปัญหาแบบชนิดที่เรียกว่า เขาคงจะมีเป้าหมายมาประการที่ปรับเลข แต่เนื่องจากคนไม่คุ้นเคยก็ให้มีสายเก่าอยู่ด้วย
ค่ะ
ถูกไหมน้องใบ
ค่ะ
น้องใบเข้าใจได้ไหมพี่พยายามอธิบายให้นะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยไว้ก็นั่งรถเมล์แล้วเราก็จะคุ้นใช่ไหมคะ อย่างล่าสุดไว้เห็น หนึ่งสี่ห้า รู้สึกถูกเปลี่ยนเป็นเลขอะไร ไว้จำไม่ได้ แต่ว่าคือเปลี่ยนแต่ว่า หนึ่งสี่ห้า มาตั้งแต่เราเล็กจนเราโตขึ้นมาค่ะ
แค่นี้น้องก็ยังนี่เลย เอาเป็นว่า
ใช่ไหม จนตอนนี้งงไปหมดแล้วว่าตกลงถ้าสมมติไปโซนนั้นอะอย่างโซนที่เราเคยคุ้นเคยอย่างเงี้ยหนึ่งสองเก้า หนึ่งสี่ห้าไว้จะคุ้นเคยประมาณนี้ มันกลายเป็นเลขอะไรไปแล้วไม่รู้ค่ะ
คือผมมองในมุมกลับนะ ไม่รู้นะอาจจะผิดก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะเราไม่ใช่คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
อืม
เขาต้องมีเหตุผล
ว่าเปลี่ยนทำไม
กับการเปลี่ยนเพื่ออะไรใส่รหัสอะไรต้องการหาอะไรบางประการกับการแก้ปัญหาก็ได้ใช่ไหมที่บอกเปลี่ยนหาอะไรเนี่ย
เหมือนท่านจะ
เขาต้องการหาโมเดลอะไรกับการแก้ปัญหาแต่ มันดีแค่ไหนแล้วที่มันเป็นสายรถเมล์แห่งตำนาน เปลี่ยนทำไม
อืม
อันนี้คนแบบชาวบ้านนะ
ค่ะ
อ่า
อย่างสายแปดตอนนี้มันสายแปดอยู่ไหมคะ
สายยี่สิบเก้า
อ่าสองเก้า
รังสิต สนามหลวงป่ะไอหัวลำโพงรังสิต อันนี้พี่จำได้ปัจจุบันรู้ไปตัดถึงไหนละ
อืม
แล้ววิ่งวิภาวดี ถ้าสายสามสี่ตั้งแต่ยกพี่เลย รังสิตสนามหลวงอย่างเงี้ย
ค่ะ
วิ่งพหลโยธิน
อืม
ไอช่วงที่เวลาไปถึงลาดพร้าว
ค่ะ
ถ้าสายหนึ่งก็จะวิ่งไปทางวิภาอีกสายหนึ่งไปทางพหลโยธินขึ้นสะพานใหม่แล้วไปบรรจบไปอีกทีหนึ่งไปรังสิต มันก็จำได้ดีนะ เออถ้าจะเพิ่มสายใหม่มาต่อยอดอะไรไงก็ทำไปสิ วันไหนต้องเชิญกรมการขนส่งทางบกมาถาม จะเปลี่ยนหาข้อมูลอะไร ใช่ไหม เออ ผมก็เข้าใจ
เนี่ย
คือ
คุณผู้ชม
เราไม่มีความรู้ไง จะไปวิจารณ์ก็จะไม่ดีใช่ไหม
อืม
อย่างกรณีที่สมัยก่อนพี่ทำงานอยู่ที่ไหนหนึ่งสี่ห้า
นี่ไง หนึ่งสี่ห้าปากน้ำผ่านโรงเรียนเก่าไว้
พี่ก็ต้องขึ้นหนึ่งสี่ห้าไปลงตรงแยกสีเอี่ยมแล้วก็ขึ้นรถเมล์ต่อไปบางนา
อ่า
ไปตรงนั้นเมื่อก่อนทำงานแถวนั้น
ใช่หนึ่งสี่ห้าเดี๋ยวนี้เป็นเลขอะไรไปแล้วคะเนี่ย
อย่างนี้ใช่ไหม
คุณผู้ชมปอหนึ่งหกอนุสาวรีย์ศาลายามันกลายเป็นห้าหนึ่งห้าคือเลขมันจะไม่สัมพันธ์กับของเดิมแล้วอะค่ะ
คือ มันต้องมีที่มานะ
ว่าเปลี่ยนทำไม
มันต้องเปลี่ยนเพื่อให้มัน คือจะไปเข้ารหัสเหรอ ใช่ไหมมันต้องมีเหตุผลใช่ไหม
ท่านบอกว่า
คือเลยที่ไปว่าท่านนะต้องเรียกกรมการขนส่งมาบอก
ค่ะ
เออ
แต่เมื่อวานน่ะที่คุณสุรพงษ์ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านชี้แจงในสภา
ว่ายังไง
คือท่านบอกการวิ่งรถเนี่ยตอนนี้แบ่งเป็นโซนสีค่ะแบ่งเป็นโซนสีแล้วภายในโซนน่ะถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปแล้วเราหลงก็สามารถกลับมาจุดเดิมได้เพราะว่าจะเป็นการวิ่งรถกันในโซนสีเท่านั้นไม่มีการข้ามโซนสีถ้าบอกเกิดขึ้นไปแล้วอ้าวมันไม่ใช่มันสับสนก็วนกลับมาแล้วก็ลงจุดเดิม
อืม
ส่วนรหัสการเดินรถยอมรับว่ารัฐบาลเข้ามาทีหลังค่ะ
อืม
พยายามศึกษาแล้วก็แก้ไข ถ้าเสียงสะท้อนส่วนใหญ่ออกมาอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการขนส่งกลางมาดำเนินการ
อืม
ส่วนการที่เปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นผลดีหรือเปล่าหรือมัน
เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปเถอะ
เออเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปเลยดีไหมให้ประชาชนค่อยๆปรับตัวค่อยๆเข้าใจไปแต่ว่าก็ให้คณะกรรมการขนส่งมาช่วยดำเนินการตรวจสอบเนี่ยนะคะดูความคิดเห็นของประชาชนเดี๋ยวไม่เกินเก้าสิบวันจะได้คำตอบ
อย่างนี้เหรอ เอ่อคือหลักอันหนึ่งคืออยู่ในโซนใช่ไหม
โทนสี
ขึ้นไปแล้วหลง จะได้กลับมาจุดเดิม อัธมตรีสุรพงษ์นี่คุ้นเคยกันนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ถามท่านตรีสุรพงษ์
ค่ะ
จะให้ไปหลงทำไม ฮะ คือกะว่าไม่ออกนอกทางไปเลยใช่ไหม
นี่ไง ไปไหม
ให้มันวนอยู่ในนี้เหรอ
แล้วก็วนกลับมาลงที่เดิมได้
แต่มันไม่ไปไง
<laughs> ใช่เนี่ยค่ะท่านแบ่งเป็นโซนสี
คือ
แล้วก็ในแต่ละโซนสีมันก็จะมีเลขรหัสใช่ไหมคะ
อันนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกทำใช่ไหม
ท่านบอกแบบนั้นอืมกรมการขนส่ง
ปรากฏ ปรากฏ คุณแบงค์ศุภณัฐลุกขึ้นมาบอกเลยท่านกำลังถูกกรมการขนส่งทางบกต้ม ต้มยังไง นี่ท่านผู้ชม ดูสีเขียวตะกี้ สีเขียว มันแบ่งเป็นโซนหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ที่บอกเป็นโซนสี
ค่ะ
สีเขียว อากรมขนส่งทางบกซูมเข้ามาตรงโซนที่สอง มันจะเขียนว่าตะวันตก ตะวันตก ตะกี้สิ
นี่
ตะวันตก อ่าเดี๋ยวจะให้อธิบายนิดหนึ่ง เปิดตรงนี้ได้นะเดี๋ยวเปิดตรงนี้ได้นะอันนี้สำคัญมาก โซนที่สอง ทิศตะวันตก คือ ผมมาเป็นเด็กกรุงเทพ
ค่ะ
ไอ้สีเขียวนี่ที่มาคุยกันเรื่องผังเมืองจำได้ไหม
อ่าค่ะ
ไอ้นี่มันคือโซนตะวันออก น้องไบร์ทดูสีเขียว ไอ้ตะวันตกอ่ะคือสีเหลือง ฝั่งธนน่ะ
อืมมันกลายเป็นอะไรไปอ่ะเป็นใต้เหรอคะเป็นใต้ไปแล้ว
เอาใต้ได้แต่ว่า ตะวันตกสีเขียวผิดแง่แง่ใครก็รู้กรุงเทพตะวันออก
เนี่ยตะวันออกกลายเป็นมาเป็นสีแดงอะค่ะ
หรือมันนับตะวันออกข้างล่าง
<laughs> เออ
ฮะ คือถ้าอย่างนี้สีเขียวบอกว่าเหนือก็ยังดี
เออแต่พอบอกตะวันตก
มันขัดแย้ง ใช่ไหมเออดูชัดๆดูชัด้ๆเนี่ย
เหนือใต ออก ตก
น้องไบร์ท ดูเถอะ หนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง คลองสามวาสายไหมบางเขน
มันเป็นกรุงเทพตะวันออกหรือเปล่าคะ
แล้วมันเขียนว่าตะวันตก
เออแล้วมันค่อยมาตะวันออกสีแดงข้างล่างอะค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ตะวันออกลาดกระบังทางนั้นลงมาข้างล่างแล้วทางจะเป็นทางบางพลีสมุทรปราการแล้วนั่นน่ะ
อืม อืมอืม
ฮะ
เอ๊ะ
นี่ paper เลยท่านผู้ชมดูเอาขวาขยับมานิดนึงขยับมานิดนึง ไม่ใช่เออเนี่ยไม่ใช่ขยับตรงนี้โซนที่สองน้องใบอ่านสิ
ทิศตะวันตก
ที่ตะวันตก
พี่อาร์มขอนิดนึงค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นสายสองขีดสามสิบแปดแฮปปี้แลนด์ท่าเรือสะพานพุทธนี่ไงสายแปดมันไม่ใช่สายแปดแล้วนะคะ
เช่น เดิมสายแปดของใหม่คือ
อ๋อสายสองขีดสามแปด
ก้านใหม่ก็เป็นสองสามแปดวงเล็บแปด ที่คุณสุริยะบอก
สายสอง สายสองสามแปด
เอาวงเล็บเข้าไปแก้ปัญหา คนก็ถามทันทีสายนี้เนี่ยควรอนุรักษ์ไว้นะ
มันเป็นในตำนานนะสายแปดเนี่ย
โอ้โหใครไม่รู้จักสายแปด สายแปดจะหายไปจากบรร
<laughs>
ใช่ไหมน้องไบร์ท แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนี่มันต้องรักษาไว้เลยนะ
เออ
เมนรกที่เขาเรียกกันน่ะ
ค่ะ
สายแปด มันจะเปลี่ยนเป็นสองสามแปด สองขีดสามแปด เอ่อ คือผมคิดว่าคนในประเทศไทยเกินครึ่งรู้จักสายแปด
ใช่ จริงค่ะ
เออ
เออ แล้วเขาเปลี่ยน
ใช่ไหม
อ๋อ คำว่าสองขีดสามแปดก็คือโซนสองอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า
โซนสองแล้วก็สามแปดอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วยังไงคือจะได้หลงกันอยู่ในนี้เหรอ
<laughs>
ฮะ
เออ <laughs>
นี่นี่อย่าไปสบประมาทท่านวันไหนอาท่านตรีสุรพงษ์ท่านสั่งการให้กรมการขนส่งทางบกที่คิดเรื่องนี้ มาให้คำตอบหน่อย
ว่าเปลี่ยนทำไม
ว่าเปลี่ยนแล้วหาข้อมูลตรงไหนเพื่อจะมาแก้ปัญหาระบบการเดินรถใช่ไหม ใช่ไหม
เออ ค่ะ
อ่ะเมื่อวานนี้ไอ้ตรงนี้แหละ ทำให้คุณแบงค์เลยลุกขึ้นอภิปรายว่าโดนต้มมีเสียงไหม
เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องกลับถูกให้มาเป็นเรื่องได้ เนื่องจากกรมขนส่งทางบก นะครับมีการไปปรับเลขสายรถเมล์ออกมาเป็นเลขสายรถเมล์แบบใหม่ครับเขาเรียกกันว่าแบบ X ขีด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือมีขีดกลางครับเช่นสาย สี่ขีดสองแปด สามขีดสองหก อี สองขีดสองหนึ่ง อี ครับท่านประธานครับซึ่งที่มาของรูปแบบ X ขีด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นี้คือรัฐคิดขึ้นมาเองครับโดยการแบ่งกรุงเทพมหานครออกเป็นสี่โซนครับ ฟังปกติก็ดูเหมือนว่าจะมี logic นะครับท่านประธานครับแต่เดี๋ยวดูเส้นทางนะครับบางเขนวิภาวดีหัวลำโพงครับสายเก่าคือสายยี่สิบเก้าสายใหม่คือหนึ่งขีดหนึ่งครับโซนที่หนึ่งทิศเหนือผมถามว่าหัวลำโพงอยู่ทิศเหนือเหรอครับแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธสายแปดเรารู้จักกันดีครับสองขีดสามแปดโซนสองทิศตะวันตกแฮปปี้แลนด์อยู่ตะวันตกเหรอครับท่านประธาน บางขุนเทียนทางด่วนแฮปปี้แลนด์ครับหนึ่งเจ็ดสามกลายร่างไปเป็นสี่ขีดสองเจ็ด อี ครับ E คือมาจาก Express ครับมาจากขึ้นทางด่วนครับ ใช้โซนสี่ครับทิศใต้ครับผมถามว่าแฮปปี้แลนด์ไปอยู่ทิศใต้แล้วเหรอครับท่านประธานครับเมื่อกี้ยังให้ไปอยู่ทิศตะวันตกอยู่เลยครับ ผมอยากรู้ครับว่าใครเป็นเจ้าของไอเดียนี้ครับ ที่สำคัญครับ เลขสายใหม่นี้คนส่วนใหญ่เขาจำกันไปได้ครับและไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับท่านประธานครับกรมขนส่งทางบกเคยทำประชาพิจารณ์แล้วเลขสายใหม่แต่ไม่ผ่านนะครับผมย้ำว่าไม่ผ่านประชาชนเขาไม่เอาครับแต่กรมขนส่งทางบกดื้อครับไม่ฟังครับออกข่าวว่าท่านรัฐมนตรีแก้ปัญหาสายรถเมล์แล้วครับพาดหัวข่าวเลยครับไม่เลิกสุริยะเคาะเดินหน้าเปลี่ยนสายรถเมล์ใหม่ให้ตัดขีดกลางออกพร้อมใส่วงเล็บเลขสายเดิมครับผมเรียกว่าเลขสายของท่านเวอร์ชั่นท่านสุริยะที่กำลังออกมาตอนนี้เนี่ย นันนี้หนักที่สุดแล้วครับยิ่งแก้ยิ่งสับสน
การแบ่งเป็นโซนนะครับสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแต่ละโซนนะครับหมายเลขหนึ่งสีน้ำเงินนะครับถ้าวิ่งไปไหนสุดท้ายนะครับขากลับเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่สีน้ำเงินนะก็คือกลัว นะครับพี่น้องประชาชนที่โดยสารเนี่ย หลงทาง เลขสองก็กลับมาสีเขียวเหมือนเดิมนะครับเลขสามก็กลับมาสีแดงเหมือนเดิมเรื่องของความงง หรือความไม่เข้าใจของพี่น้องประชาชนนะครับเราก็เข้ามาทีหลังนะครับ แต่ก็พยายามจะศึกษานะครับและหาแนวทางแก้ไขนะครับจะเปลี่ยนไหมผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าการเปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ย จะเป็นผลดีหรือเปล่า คาดว่าไม่เกินเก้าสิบวันนะครับคงได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าวันนี้ เรา พี อาร์ ประชาสัมพันธ์พอหรือยังความที่พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจนะมีกี่เปอร์เซ็นต์และเราจะสามารถทำให้เข้าใจได้โดยวิธีการเปลี่ยนหรือวิธีการทำความเข้าใจ
แผนที่ที่ท่านเอามาใช้ครับที่เมื่อกี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อันเนี้ยกรมขนส่งทางบกวางยาท่านครับ ถ้าเกิดท่านเห็นเลยนะครับเลขสองเนี่ยเขาเขียนว่าโซนตะวันตกแต่สองเนี่ยสีเขียวเนี่ยอยู่ขวามือครับของกรุงเทพมหานครมันจะเป็นตะวันตกได้ไงครับท่านรัฐบาลท่านประธานครับมันเขียนผิดครับและมันผิดกันมาหลายปีแล้วครับและกรมขนส่งทางบกยังไม่แก้เลยครับหนึ่งเนี่ยไปเขียนว่าโซนทิศเหนือจริงๆมันต้องเป็นทิศตะวันตกสองเนี่ยมันอยู่ขวามือมันคือทิศเหนือครับแต่กรมขนส่งทางบกทำผิดครับแล้วก็เอามายัดในสไลด์ท่านรัฐมนตรีครับมั่วครับเรื่องเรื่องที่สองครับ
นั่น เออ คือไปเขียนได้ไงว่าตะวันตกใช่ไหมพอเหนือยังพอตีความนะ
ค่ะ เหนือมันเป็นสีน้ำเงินไปแล้วไงคะ หนึ่งอะ
คือ
โซนหนึ่งอะ
เนี่ยเด็กทิศตะวันออกของกทมมาตลอดเลยตั้งแต่อยู่ลาดพร้าวแล้ว ลาดพร้าวไปปลายแล้วก็ย้ายมารามอินทราถือว่าเหนือค่อนตะวันออกที่เรียกว่าตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหม
เออค่ะ
แล้วทุกวันนี้ ก็ไปดูที่ทางอยู่แถวแถวทิศตะวันออกก็คือมีนบุรี
เออค่ะ
อีกสักนิดหนึ่งก็หนองจอกกันจะไปซื้อที่ทำนา โคกหนองนา คือ มันตะวันออกนี่หว่า
มันเป็นตะวันตก
นี่เดี๋ยวไว้มาคุยกันเถอะ ใช่ไหม
เดี๋ยวถามท่าน
ถ้าผู้ชมคนหนึ่งขำมากเลย เอ่อที่ที่มีการชี้แจงว่าเป็นโซน เพื่อยังไงนะน้องไบร์ทนะ
เป็นโซนสี แล้วถ้าขึ้นไปแล้วหลงอ่ะก็สามารถวนกลับมาที่จุดเดิมได้ เพราะว่ารถจะวิ่งอยู่ในโซนสีนั้นๆเท่านั้น
คือถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่หลงใช่ไหม
<laughs> ใช่
แค่นั้นเอง
<laughs>
คือถ้าสายเดิมเนี่ย
เราก็ขึ้นถูกไง
มันก็ขึ้นถูก
เออ
เพราะมันเป็นสายใหม่แต่กันเอาไว้ด้วยรู้ว่าหลงแน่ ฮะ คือเอาเป็นว่าขึ้นไปเถอะ ยังไงท่านก็จะวนอยู่ในนั้นแหละ กลับมาที่เดิม อย่างนั้นหรือเปล่า
คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าจะกลับบ้าน
ฮะ
น่าจะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน
ไม่ถ้ามันสายเดิมมันก็ไม่หลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออพอเปลี่ยนปุ๊บไอ้ที่แกงไปแล้ว เอาเถอะขึ้นไปเถอะ เดี๋ยวว่าโจรกลับมาที่เดิม ปัญหาคือประชาชนบอก ผมจะไปโน่น ถ้าสายเดิมผมก็ไม่หลง เอาไว้มีโอกาสนัดมาคุยกัน
ค่ะ
วันตรีสุรพงษ์ท่านตรีสุริยะ เอาคนคิดมา
ค่ะ
แล้วจะได้ถามกันตรงๆหลักคิดเขาต้องหาอะไรบางประการน่ะ
ว่าหลักคิดคืออะไรใช่ไหมคะ ว่าเปลี่ยนหาอะไร บางประการ
หาความราบรื่น เอานี่จริงๆ คืออันนี้ผมไม่ได้พูดเองท่านผู้ชมโดยแท้เลยนะ
ค่ะ